แล้วสิ
ผม
จะโตหรอก
เข้าไปนะ
มันแค่ดอกไก่กระได
แต่อ่านคอมเมนต์
ไกลแท้
ไม่คือไปแล้วมันเสียงแค่นี้ไม่ได้มันต้องเสียง
นั่น
แต่มาตัดเสียงต่อกัน ไม่กูไม่มีอันนี้เหมือนมึงไง อันที่ซื้อมาต่อไอโฟน
อ๋อ
อะแดปเตอร์ เออสายต่อข่อยมีอยู่เด้ เปลี่ยนหูฟังข่อยต่อเปลี่ยนหูฟังข่อย
เอออยู่อันนี้อยู่
ไม่เอามาน้ำ
อ๋อ
ไม่เอามาน้ำอ่ะ
เปลี่ยนกับอีหวันด้วยนะ
หูฟังใหม่ข่อย
เพราะว่ามันนี่แยก
ข่อยแยก
ทำเดี๋ยวลอกใจเดี๋ยวไปซื้อ
<coughs> สวัสดีครับ
โอ้ยก็คอยสารเหรียญไปพ่อ
กินข้าวพี่น้อง
น้ำไม่เห็นเลย
อะไรเด้
นี่เป็นมึงเนี่ย
ยังไม่อยู่
มาเลี้ยงเอากระติบข้าวครับ สวัสดีพี่น้ำหวานครับ
ถ่ายนี่เป็นเบิ้ง
สวัสดีพี่โชคครับมาเด้อกินข้าวครับ โรงงานกำลังผลิตช่วงนี้ <laughs> กำลังผลิต
ไปเฮ้อ
กับท่านสิ
กินข้าวพี่น้อง ป่นปลาตำบักหุ่ง ปลาหมึก มาละ กินไปมั้ย
โอ้ยแซ่บอยู่นะ
มาละลวก เอาปะ
กินกินซะก่อนโลด
แล้วก็
โอ้ย อ่างคนเนาะ
เวลาขี้นก ตอนกินไม่เป็นไรกินไปเรื่อย
กินไปอีกจะน้อยขมมันเลย
ว่าขมดอกมันพอดีแม่ว่า
ว่าขม ผักต้มว่าขมมันมาก
เออ
ถ้ากินสดมันจะขม
อันต้มมันว่าขมนี่เนี่ยต้มก็อย่าไปต้มเปื่อยเกินไปต้มซ้ำเนี่ยมันพอดีเนี่ยต้มเปื่อย
เห็นบอกนะมันกินกับแม่ใหญ่มันเลยอยู่หนองคาย
อืม
ยำปู
แซ่บ
กับปลาแดกมัน
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
ตุยปลาแดกบองตัว
แล้วแซ่บแท้
แม่หาจำก้าวกับปี
พี่อิมพี่อิม
เรากินกันครับ
ไม่เอาทานกินแล้ว
พี่อิมพี่ออนพี่ปู
ทั้งกินเขาทั้ง
โอ้ ยว่าจะใส่น้ำคือปลาแดกบองก็ได้
ทั้งกินเขาทั้งจักสารใช่ไหม
ประเดี๋ยวบองคือ
ปลาแดกบองพอสูเนาะ
อันนี้เหรอ
กำลังสารนั่นกระติบเขา
บองแซ่ๆว่านเดียวคนไปใส่อหย่าง
ใคร
ประเดี๋ยวบองน้ำตาล
รอกระติบ9 CF ไปรอเลยนะครับ
มันเจ้าเฮ็ดไว้เดี๋ยวเอาไปแปรรูปไปทั่วโลด
กระติบข้าวแล้วพี่น้อง สั่งมาเลยครับ ตรงนี้กำลังมาเล็งเอา
กินกันได้
ได้กำลังเย็บอยู่สิ
แล้วดิแล้วกินแล้วพาไป เบิ่งวิธีการเย็บ ไปยังกินน้อย ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งป่นปลา อัน ปลาอีฮื้อ <laughs>
แล้วกินข้าวแล้วสิปั๊บไปเบิ่งกัน
สวัสดีพี่ใบเฟิร์นครับ
อันเพิ่นสารอีหลีเด้อบ่ได้ไปซื้อมาขาย
บ่ได้ไปรับมาที่ลางคนว่าเอ้า
อันนี้กลุ่มแม่บ้าน
คือไปรับมาขาย ไม่ได้รับมาไม่ใช่สารเองเดี๋ยวจะพาเบิ่งวิธีเฮ็ด
ขายเองครับอยู่บ้าน ธุรกิจร้อยล้าน
<laughs> มือละกล้อง ในมือละกล้องเลยบ่
อยู่คักๆก็ได้อยู่
ได้เหมือนกับกองครัวพุ่นล่ะ
<laughs> บันละกล่องกัว
อืม
เฮ็ดคักๆก็ได้มันนั่นบ่ได้เฮ็ดแต่แนวเดียวคือเฮ็ดแนวอื่นนำ
กองหนึ่งกับโผหนึ่งพุ่นล่ะ
บ่ได้เฮ็ดง่ายเดะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวจักหน่อยก่อนกินข้าวแล้วกัน เดี๋ยวเบิ่งวิธีเฮ็ด
ป้าจะ
มือวุ่งแล้วจังการเร็ว
มันเป็นแนวใดบ้างดิ
นี่บุญเราถึงสองมือเด้นี่
นั่นเป็นเนี่ย
ตาเดียวเล็กหน่อย
เหนื่อยซ้ายเอาข้างขวาเหนื่อยขวาเอาข้างซ้ายนี่ล่ะ
บ่ค่อยได้อัดแบบกินข้าว
แต่วุ่งเราเร็วดิ
สนับสนุนคาหมาครับผู้
โอ้ยกูหนูหันล่ะ
มาคุ้มก็บ่ได้ เกี่ยวหญ้ามาดาๆกันนี่
เขาก็เศร้าเสียไปยังหมด
แม่นลังงางลังงางใส่อยู่หั่น
เอาน้ำมาเพิ่นมาหน่อย
ลำมันลำ
ตัวยังเหนื่อยยังยางอยู่ไปหาเล่นอยู่ดิ
บักม่วงกวนบ่อวยมันหั่น
ได้ได้
<laughs>
แข็งติดเขียวความ ตัว
คือว่ากันกิน
ผมตัว
แข็งมาสั่น
อมไว้ตัวเนาะ
แล้วขายหยังนั่น
บัวติดแขว
ฮะ แล้วขายหยัง
ก็แข็งบ่แข็งก็เสียตัวเนาะ
ขายหยัง
ขายยำลายำ
นี่คือกินหญิงบ่เนี่ย
หืม
ยำเดี๋ยวสองถุงจ้ะยำหมูเส้น
ยำหยังครับ เอาบ่
ยำหมูยอ
เออมันสั่งบ่อยู่ซื่อเนาะ
เออเดี๋ยวสองถุง
เอาที่อ่ะ
ถุงจักบาทครับ
30
30เอาหยังเอายำหยัง
นี่ยำหยัง
หมูยอ
ก็มีเท่านั้นล่ะยำหมูยอเบิ
ฮอทดอก
เอาหมูยอ
ดเอารถแม่เอาน้ำ6 50 บาทสองถุง
เอาสองถุง
มันเบิดพอดี ขาย30
อาจารย์อ่าน
มาอัน
ถ้าใส่ถ้ามาใส่อีกแบบหนึ่งนี่อิ่มหรอได้เนี่ย
ยังบอลมันเบิด
<coughs> มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยตัวน้อยมาเร็ว กินไปยัง
โอ้ยเรากำลังปืนผมเราบ่กินหยังดอก
ไปเฮ็ดแล้วติ
จักบาทก็ไม่เห็น
มาครับ
800
โอ้ย
โอ้ย ปากออก
เอานั่งอันนึงอ่อนพอ
ไปจนค่ำไหม
แซ่บตำหุ่ง
อ่อนพอเพิ่นน่ะเด้พอเพิ่นเลยโอเคแล้วโอ้ยหนูจะเมียบ้านมันเมียได้ดิรถตู้น่ะเด้น่ะเพิ่นจะเฮ็ดแก้ว
โอ้ยดีใจเพิ่นว่า
โอ้
พอเพิ่นเลยโอเค
โอเค
หนูสิจงเอาดอก
เห็นเห็นเห็นเพิ่นเห็นน้องเดียโอ้
เอออีพ่อเพิ่นแขวหนูเซ่บ่แล้วดิแม่เพิ่นนะสาวหน่วย
มาละ
อีพ่อเพิ่นเลยเออพ่อเพิ่นเลยโอเคโอ้ยแม่หนูจากเมียเหรอเพิ่นว่าดิเพิ่นอยู่นำแม่อยู่นี่ชลบุรีพุ่นน่ะ
พี่หน่วยบ่
แต่ถ้าเด้อหนูไปรถตู้ก็ได้ดิเพิ่นน่ะอย่ามาเดาว่าซั่นดอก
อ้าย
โอ้ยหนูอยากเฮ็ด
ผม
อยากเฮ็ดอยู่บัดน่ะ
เอาน้อง จะถุงนั่นกินว่า
เออ
กิน
ก็ไม่กล้ากินหรอก
กินบ่
หนูสิเก็บหนูสิเก็บเอาดอกเพิ่นว่าซั่นหนูสิส่งเอาดอกเพิ่นว่าซั่น
กิน บ่กินบ่ยัง เอาทุกอันถุงยางมัดไว้
กินเขากินจ้า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ ไปที่ห้างกินนะครับ ยำ ตั้งสี่เดือนน้ำบ้านแล้วก็ได้ขาย ย่างเขา ย่างเขาใส่กระเทียมซื้อนะ
แต่มันจะ30 บาทเนาะ คุณน่ะใช้ของเราบ่หลายอยู่ แต่ว่า
คือยังย้ำเหมือนอยู่งานเนาะ น้ำงานเนาะ
โอ้ยอย่าเห็นไปนอก
น้ำมันน้ำแตง
งานแต่ง
แต่
ยำงานแต่ง
นี่เดียว ขายได้แบบพุ่มพวงยามแลงแต่เราต้องขายได้
บางเงินแม่มเขาเวียนจังอากาศดี
ที่รถซาเล้งขาย
อืม
เปิดเตอปอกได้เลยมั้งใคร
สะพานดำไหมเขาเวียนอากาศดีจ้ะ
มันเย็น
เขาอยู่
เยี่ยงบ้านอะไรนะ
ศาลาลงเขา
บ้านนั้นก่อน
มีศาลาถึงอยู่หั่น
โอ้ยศาลาผมเลย
บ้านนั้นก่อน
เป็นตาแซ่บว่าซั่นแซ่บครับแซ่บแซ่บเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเลาะนี่
บ้านน้อง อ๋อบ่เคยไปยังดิไปเที่ยวอะ
เป็นอยู่บ้านโคกลามหั่นเด้
โอ้ยอากาศดีมันก็มันนี่
โอ้ยมันก็ลมพัดน้ำเนาะ
ลมพัดกับน้ำ
ใต้น้ำเนาะ
หอยกุดแดงมันก็ศาลาอยู่หั่นมันก็เย็นจ้ะ
เขาเวียนศาลาล่ะ
อืม
คือก็สวยนะเบียร์ไปผมมา1,800ไปเลย
อืม ทำมา
จนคำมาบอกว่าจะพากันมา
มันบ่แล้วเลยเนาะหาว่า
1,800เลย
เออของมันสวยเนาะ
โอ้ยได้ฟัง
โคตรดีเลยโคตรดีเลย
ใจมันเครียด
ผู้เดียวเนี่ย
มือมันเครียด
ผู้เดียวนะ
แม่ว่าเห็น
สวัสดีพี่
แม่ว่าจะเห็นอาทิตย์หน้า
แอมครับ
เราเดี๋ยวว่ามาบ้านจะเฮ็ด
พี่แอมมาเด้อมากินข้าวเบิ่ง
วันนี้แม่ได้มาเออพาไปเฮ็ดไปถึงมา
แนวกิน แซ่บบ่ ชุ่มหน้า นี่ สิพาเบิ่งวิธีเฮ็ดบัดนี้
อืม
โรงงานกำลังผลิตเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับกล่องข้าว บ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้อนี่ กว่าสิได้แต่ละกล่องเดะนี่ให้หมู่เจ้าซื้อนี่ เพราะฉะนั้นแล้วต้องซื้อ อันนี้คือเอิ้นไหลเนาะแม่นบ่เอิ้นไหลนี่ครับนี่คืออั่นเส้นไหล เส้นไหลที่เอามาเฮ็ด <coughs> กว่าสิได้มันตากแดดแม่นบ่แม่
โอ้ยสอยไปตากแดดจัก
ซอยมันสิเป็นต้นบ่มันสิเป็นต้น
โดน
นั่นเด็กเป็น
มีบ่
นั่นเด้
หลังบ้านเขาเนี่ย
ต้นอยู่ไสเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้น
นั่นเด้ ไปเบิ่ง
เบิ่งสิพาไปเบิ่งต้นไหลพี่น้อง
อยู่หลัง
บ่แม่นว่าอั่นปลูกอั่น
ได้ปลาเหมือนเป็นปลาในสวน
ต้นป่าบักใหญ่อยู่หลังบ้านเฮา
อยู่หลังบ้านนี่ปลูกเป็นสวนเลยเดะพี่น้องเป็นสวนเฮ็ดเลย พอถ้าบ่พอก็ต้องไปซื้อมาอีกเดะต้องไปซื้อนี่ครับเอิ้นต้นไหลนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไปจัก เดี๋ยวเอาไป นี่ครับเพื่อนต้นไหลนะครับนี่คือต้นไหล กินข้าวมี <laughs> นี่คือต้นไหลนะครับต้นไหล
กำลังสิใหญ่ มันกำลังสิงามไปก็ตัดออก
ข้างหลังนี่เป็นสวนบ่ข้างหลังเขาเป็นสวนเลยเป็นป่า
เออเป็นปลาแบบไงเลย
ถ้าบ่พอก็ไปหาซื้อแม่นบ่
เออบ่พอ
ไปหาซื้อนำบ้านกันนะ
บ้านเพิ่นมาซอยเอา
แล้วมองเพิ่นอันนี้นะครับนี่ บัดนี้อันนี้บ่แม่นว่าเอามาอันแล้วเดะนี่ก็สิมาเป็นตัวนี้ก็เฮาต้องซอยแม่นบ่เฮาต้องซอย
ซอยตากแดดตากจักว่าจักแดด
ซอยจั่งซี้นะพี่น้องซอยเอาแต่เปียกมันนี่แหม
เราจะเปียกนอก
เอาแต่เปียกใส่ในน่ะเอาออกนะครับนี่ใส่ในสิเอาออกเอาแต่เปียกมันนี่เอาแต่เปียกซอยแล้วก็ไปตากแดด
โอ้ยจะว่าจักแดดจะสงสาร
ตากแดดจะว่าจักแดด
นี่ไหลเป็นปีบนนี้เนี่ย
เป็นปีนะครับก็สิเอามาจากสานนี่พี่น้องนี่เบิ่งนี่เส้นส่ำนี้เด้นี่ นี่เห็นบ่เส้นส่ำนี้นึงนี่
ตากเป็นปีบนนี้ตากไว้อะ ก็มัดขันไว้ดีๆก็ห่อไว้อย่างดีว่ามัน
ตากเป็นปีก็สิมาอัน บัดนี้เราอันเฮ็ดจักเท่าใดนี่แม่ จักเส้นจั่งสิได้เป็นกอหนึ่ง
ก็แล้วแต่นี่วัดเท่า
มัดเท่าใดมัดประมาณจักเส้น
วัดมันน่ะ
อ๋ออันมันสิมีเส้นวัดเออนี่เห็นบ่เส้นวัดนะพี่น้อง
เออนี่ปอกวัดมันน่ะใส่เขาก็ใส่เต็มนี่
มีปอกวัด ตีไว้ประมาณจัก20บ่20เส้น20เส้นดิพี่น้อง20เส้นต้นหนึ่งนี่สิได้ประมาณจักสอย
สามสอย
3สอยต้นหนึ่งได้3สอยเอาพี่น้อง ต้นหนึ่งได้3สอย แต่ว่าเอามาเฮ็ดนี่20เส้น พี่น้องคิดว่า20เส้นก้อนหนึ่งนี่ต้องใส่จักต้น ก็สิมาได้หมู่เจ้าซื้อเด้นี่ดูยากเด้นี่ <laughs> นี่ครับวิธีการที่เพิ่นก็สิซอยเพิ่นอันสิ
ที่
ถักไปเรื่อยๆนี่ครับเริ่ม้ต้น
โอ แม่มักเป็นโคนไว้เอาไว้เบิ่งดู
เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ไปกี่ยายเลี้ยงสามอันคนนี้ แล้วแต่ที่ไปกี่ยายก็ต้องเป็นผู้ที่
โทรศัพท์
ใช่
<coughs>
เป็นมือ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่ครับ
เด็กหลานสามคนเห็นว่าโอ้
ก็
ยเดี๋ยวตี
เนี่ย
เสียหลักมาแต่
ก็สิถักไปเรื่อยๆนะครับถักไปเพิ่นสิเริ่มจังซี่ล่ะนี่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นสิเริ่มถักไปเรื่อยๆจนมันเป็นจังซี่แล้วก็งอขึ้นเป็นรูปเป็นร่างจังซี่นะครับเป็นรูปเป็นร่างอันนี้ก็เป็นหน่วยแล้วก็สิเฮ็ดฝาอีกบ่ทันแล้วเดะนี่เฮ็ดหน่วยแล้วก็สิเฮ็ดฝาอีก
นี่
นี่
คนน่ะคนมัดต้องมัดเป็นโคนเสียงไว้จักให้ดีดิเนี่ย
เห็นมันเป็นโคนนี่เห็นบ่พี่น้องนี่
มันธรรมดาดินั่น
จะว่าจักสวนนี่ก็สิได้ <laughs> จักสวนนี่ก็สิได้มัดนี่
อันหนึ่งลำหนึ่งได้ 3 เซนน่ะ
เอ้ยนี่เห็นบ่ ต้นหนึงนี่3เซน นี่ต้นหนึงนี่นับไป3เซน ต้นหนึงนับ3เซนนี่
กว่าสิได้มาเป็นโคนจังเสีย
ก็สิได้มาเป็นโคน
มันของได้ง่าย
นี่คือต้นหนึงนี่3เซนนี่ต้นหนึงนี่พี่น้อง ยากนะครับก็สิเฮ็ดได้นะครับ ก็สิได้ ฝากนำนะครับผู้ใดสนใจเด้อนะครับ
เออเนี่ยยายผมหยิบอยู่เนี่ยติ
กล้องเขา ยายหยิบอยู่นี่ มาเขียวออเดอร์เด้อออเดอร์ส่งบ่ทัน
เรียบร้อย
<laughs> อันพี่น้องที่สั่งมามื้อวานมื้อก่อนนะครับผมถ้าได้ส่งให้ผ
เรื่องหนาหนาวสิเหรอ
มสิส่งมื้ออื่นเด้อเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
นี่หน่อย
เป็นวันเสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็ทักนะครับทักไป <laughs>
ตอนนี้ยอดจองประมาณ50กล่องแล้ว
จองได้นะครับผู้ใดอยากได้นี่เห็นบ่พี่น้องมันก็จะมีแบบกล้องข่าวแล้วก็สิมีแบบผ้าอบนี่ผ้าอบหน่วยนี่จักบาทก็แม่ตีไว้
100 500
400เอา400 500เนาะเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็มันเป็นงานฝีมือนะครับนี่เด้อผ้าอบผู้ใดอยากได้เด้อนี่เด้อสั่งได้นะครับ ตีไปมา500แล้วแม่เนาะ500เอา
คือว่าสารกับตา
500บาทนี่ตัวนี้ตัวใหญ่แห้งดิพี่น้องใหญ่แห้งดิฮะ เดี๋ยวเบิ่งเอ็ดดีเบิ่ง
เบื่อกับที่
อ่ะถือเบิ่ง ถ้าอันน้อยอันละ100ได้บ่ อันน้อยซ้ำมัน
แล้วแต่สิจ้างเขา
แล้วแต่สิสั่ง ถ้าอันน้อย อันละ100อันละ150ซะไป150นี่อันละซ้ำนี่ เอาซ้ำกล้องเขานี่ล่ะกล้องเขาก็150พี่น้อง นี่ครับกล้องเขาก็เลย
อันนี้มันเป็นหวายเลยครับนี่มีไล่หอม
อันสีนี่เขาก็ย้อมสีบ่แม่
เออก็ยอม
ครับ
เอาแม่ <laughs> ย้อมสีเขาก็ย้อมสีนี่เห็นบ่พี่น้อง
ได้สีไหนก็ได้สีแดงสีเขียวสีเหลืองสีเนี่ยมีเบิด
ย้อมสีเอาแล้วก็เฮ็ดเป็นลายนะครับนี่เห็นว่าเป็นลาย
ฝีมือนะครับมันต้องค่อยๆเย็บมันก็จะราคาแตกต่างจากท้องตลาดนิดนึงพอบางอันเขา
อันนี้คือให้ราคาส่งอยู่ที่นี่150บาทบวกค่าส่ง50บาทเป็น200บาทครับกล่องนี้ครับคุ้มกับคุ้มแน่นอนครับพี่น้องคุ้มแน่นอนครับ200บาทนะครับผู้ใดอยากได้สั่งเข้ามาเลยเด้อนะครับ ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามา10กว่า20กว่ากล่องแล้วนะครับ สั่งมาได้นะครับเพราะว่าหมู่บ้านบุญนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นนั่น เพิ่นสิเฮ็ดเป็นหมู่บ้านเลยเนาะเพิ่นสิเฮ็ดหมด เป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านเลยนะครับผู้ใดอยากได้นะครับ
แม่พูดแบบที่ตามของพี่ก็เหมือน
<laughs> ก็สิทักไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มีหลายกลุ่มเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นไหลอยู่ข้างหลังบ้านบ่
งามโพดบ่งามที่ไหนใช่
มา ไปเบิ่งต้นไหลต้นไหลที่เอามาเฮ็ดกองข้าวเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้อยู่บ้านบูเด้อบูดพาเมื่อบ้าน พากันกลับมาบ้านมาเอากองข้าวมาเขี่ยวกองข้าวแม่ใหญ่ นี่ โอ้ยอิ่ม กินข้าวพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็สิปลูกเป็นป่าจั่งซี้ เป็นป่าไปเลยจั่งซี้นะครับ นี่ครับ ต้นไหลนะครับ เป็นป่านะครับ อันนี้อยู่หลังบ้าน <coughs> ข้างหลังพุ่นก็มีอีก หลังพุ่นทางพุ่น นี่ครับ ถ้าสมมุติว่าบ่พอจั่งซี้ <coughs> แม่ใหญ่เพิ่นก็สิไปซื้อ ก็สิไปเหมาป่าเพิ่น เหมาป่าละ200-300 400ก็แล้วว่าไปนะครับ เหมาเพื่อสิ <coughs> เอามาสอยไว้สอยแล้วก็ตากแดด ตากแดดเก็บไว้เกือบเป็นปีเพิ่นนั่นแล้วว่า ก็สิเอามาสานนะครับ คลิปนี้ดูอบอุ่นว่าซั่นมีความสุข โอ้ขอบคุณหลายๆครับผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามารถสั่งได้เด้อกล่องข้าวแล้วก็ผ้าอบนะครับผ้าอบใหญ่บูธให้500 บาท พร้อมส่งนะครับ แต่ว่าต้องสั่งแบบว่าจัก3 มื้อได้บ่แม่ผ้าอบ4 มื้อ
ยักแล้ว
ตัวนี้ไหมตีไปจักมื้อ
ขายได้ครับเลย
ขายครับ ประมาณจักมื้อ5 มื้อบ่
ประมูลครับประมูล
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเอาก็สิได้นี่เอา
ไม่ไรบุญ
แต่หมู่นี้เนี่ย150นะครับ ออเดอร์เยอะ
ให้เป็นรูปหัวใจได้ปะ
ได้หมด
ให้เป็นรูปไม้น้ำเนี้ยเป็นสีแนวเก่าคนอย่างนี้
รูปหัวใจรูปหัวใจได้ปะ
นะเบิ่ง
รูปหัวใจ อันนี้รูปเนี่ยรูปดาว
หนาวเลย
ปกติรูปดาวนะครับ
ให้เป็นรอยชี้ไหม เนี่ย
<coughs> เขาดิบเขามีใส่ มีจักใส่จ้าว่าซั่นตอนนี้มีใส่ร้อยเอ้ยมีใส่อันนี่ครับ มีใส่200ครับ ใส่200
ถ้าใส่ง่ายอย่าสร้างเอา
ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้เอาแบบเฮาเฮ็ดแบบเป็นอันนี้ได้บ่แม่
นี่เดียเขาแบบ
เฮ็ดเป็นแบบอันคือจั่งอยู่วัดน่ะแหมใหญ่ๆจั่งซั้นได้บ่
ได้จ้ะ
โอ้ยแม่ขายหนวด6,000ก็แม่ขาย
6,000พู้นบ่
สนใจ
หน่วยโอ้ยหน่วยใหญ่แรงเนาะ
จ้า
ไม่รู้ไหม
หน่วยใหญ่ครับ
อยากทำยังไงให้ขายดี
ใส่ไหลประมาณจักสวน <laughs> ไหลจักสวน
เอามาให้ขายดี ใส่ชื่อคนที่จะซื้อลงไป
หือ
ใครจองมาก็ทำแล้วก็ทำเป็นชื่อลงไป
ปานนั้นเลยติ
แม่เยี่ยไปปีปลายเนี่ยปีก้อนใส่ของกฐิน
ใส่กองกฐินเนาะ
คู่หนึ่งหน่วยละ3,000ปักซื้อพร้อม
ปักชื่อพร้อม
ปักซื้อฝาขาง
เฮาเฮ็ดเป็นชื่อแม่นบ่
ซื้อเพิ่นผู้เพิ่น
โอ้เป็นชื่อเพิ่น
บริจาคน่ะ ผู้เพิ่นบริจาคเข้าวัดนั่น
ผู้ตั้งกอง
ผู้ใดอยากได้นะครับ สามารถจองได้เลยครับ เป็นแบบใหญ่เนาะ3,000
ใส่บุญกฐิน
คู่ละ6,000 คู่ละ 6,000ครับบุญกฐิน
บุญกฐินเนี่ยก็เจ้าใส่ของกฐินไหม
มันส่ำใดฮื้อใหญ่ส่ำใดอันมีวัด
14 นิ้วปาก
14 นิ้ว
14 นิ้ว
โอ้ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่คนเข้าหลวมเลย เด็กเด็กน้อยเขาไปนั่งในเล่นได้เด้14 นิ้ว
เจ็ดสีแรงแล้วมัน
พี่ปูบอกว่า เอื้อยเอาสองอันพระอบว่าซั่นโอเคครับ พี่ปูครับ อันนี้เนาะพี่ปูเนาะ500เนาะ คู่ละพันเอาผมอันคู่ละพันเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีนะครับ500คู่ละพันเนาะตัวนี้พระอบนะครับ ประมาณ2 อาทิตย์เนาะ เฮ้ยโดนแท้ <laughs> เล็งเลยเล็งเลยจากอาทิตย์หนึ่งเอา อาทิตย์หนึ่ง
ลงของเลยมา
<laughs> อาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวบุญส่งให้เด้อพี่ปูนะครับ คู่หนึ่งพอดีนะครับ คู่ละพันนะครับ <laughs> สั่งได้เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ กระติบข้าว ผู้เฒ่าก็สิจ่อย มื
นี่ตัดตา
อสอยพอดี
ไปหลอกตาอีกรอบนึงเลย
<laughs> เมือบ้านพี่น้อง พากลับมาบ้าน นี่อุปกรณ์เพิ่นก็สิมีตาน้อย
มาจุ
เมือบ้าน อันนี้ก็บ้านบุเดะ เด็กน้อยแต่เด็กน้อยให้เบิ่งบ้านเนาะ <laughs> นี่ล่ะบ้านเก่าบ้านแก่นะครับ เป็นคนที่บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเดะพี่น้องแต่ว่า เป็นคนที่มักเฮ็ดมักอันนี้แหม เกียรติบัตรนี่สิหลายแรงเดะ แม่ก็สิเอามา <coughs> แม่ก็สิเอามาอันนี้ไว้นะ เอามาอัดกรอบไว้ เบิ่งเลาอัดกรอบไว้ นี่ส่วนมากก็สิเป็นอิหยังนี่
ฮัลโหล
เป็นคณะกรรมการ
อ้วนอ้วน
ส่งเสริม แต่กี้เป็นประธานนักเรียนพู้นเดะพี่น้อง
มันอ้วนขึ้นบักหลายเขียว กินดี
เลาก็สิอัดกรอบไว้ของเลานะครับ
อ้วนบักคักเลย
นี่
นักบักคัก
อันเก่ามันอั่น
เขาสองมือเบิดเนาะ
ไปกับน้ำ อันนี้ อั่น ซุมใหม่
หอม
ซุมเก่ามันไปกับน้ำ
หอมจังเลยวันนี้ ไปอาบน้ำมา
<coughs> ตอนรับปริญญานะครับ แม่เลาก็มา อั่น อันนี้ไว้ อัดกรอบไว้นะครับ นางเขียว นางเขียวเหม็น
หอมเร็ววันนี้อาบน้ำ
หอมยัง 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 จิริด
เฮ้ย
จิริด
เบิดล่าจะสูเนาะ
แบบฝาปิดจักบาทครับว่าซั่น แบบฝาปิดแบบกล่องข้าวบ่ครับ200 บาทครับ พร้อมส่งครับ
เบียร์
กล่องละ150ครับ ค่าส่ง50 บาทครับ พี่น้องอยากได้จักกล่องสั่งมาเลยนะครับ
หนา กินนมมา
<laughs> นางเขียวหาว
นมมา
นางเขียวหาว จิริดจิริดจิริด
ดี
<coughs> ไปสั่งเครปกินได้ก่อนให้กินเครป
ใส่ยัง
เครป
ใส่ยัง
หมูหยองบลูเบอร์รี่
เดี๋ยว เดี๋ยวโอเคบ่
ฮะ
โอเค
ผู้ใดอยากได้เด้อสั่งมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวอั่นบูธสิโพสต์ลงหน้าเพจอีกเทื่อนึงเด้อเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ราคาเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดนะครับผ้าอบกับกล่องข้าวเด้อนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับพี่น้อง